สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสกาย สวัสดีครับ สวัสดีครับว่าไงครับเฮียซันสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านดูบัวคาเฟ่นะครับ นครปฐมนะครับ วันนี้พาน้องสกายกับเฮียซันมาด้วย Vanilla Skye and อะไร
ว้าว
and World นะครับ มาดูว่าในดูบัวเขามีอะไรกันบ้างครับ ไปดูกันครับผม
อาม่ามาด้วยนะคะ
มาจับดีๆนะครับอามาจับแน่นๆนะครับ
ที่ดูบัวเขามีบริการวีลแชร์ด้วยค่ะเราไม่อยากให้อาม่าเดินเยอะ
จับแน่นๆครับจับไว้แน่นๆ
ก็เลยใช้บริการวีลแชร์ค่ะ
น้องสกายนะ
เข้ามานะคะ ก็จะมีบริการจักรยานนะคะ เพราะพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ ส่วนเด็กๆก็จะมีบริการ
อ่ะเหยียบเลยปั่นนี่
รถจักรยานแบบนี้นะคะซึ่งสกายจองแล้วหนึ่งคันถ้วนค่ะ
ปั่นปั่นปั่นมีเข็นไหมครับ
ไปยัง
จักรยานก็ไปเอามาอันนี้
เอาเดี๋ยวมาม้าเข็นค่ะ โอเค
ดึงดึงไปข้างหน้าอย่างนี้เออมันก็จะเบรก
นี่ตัวอะไรครับ
เฮ้ยมาสวยนะ
ควาย
ก็ลืมตัวเขาเขาเปิดตรงนี้เป็นไงนะ
โซนม้าแคะนะคะ
เป็นไร
แบบเดินไม่ได้
ม้าแคะจะปิดไวหน่อยนะคะ
เออ
คนที่มาช่วงบ่ายต้องรีบเข้ามาดูก่อนนะคะ
เราจะมาให้อาหารม้ากันนะครับสกายมาให้อาหารม้ากันดีกว่า
น่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ยม้านั่น
สนุกครับ
ชอบไหมครับ
การให้เขาใกล้ๆ
สกายไม่ได้แค่ทั้งชิ้นแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
ไปจับเร็ว จับให้เขาใหม่
ตันตันเอาให้ตัวนั้นด้วยหนึ่งเขาอยากกินนะตัวนั้น
อืม
อ่าเอาไปให้ใกล้ๆเขา
ขนสวยมากเลยนะคะ
เฮ้ยเขาเขาคุยเขาเรียกอ่ะใช่ป่ะ
เขาเรียกเฮีย
มานี
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเรียกครับดูดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่อ่ะตันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ
่
ดูดูนะครับคุณแม่เขาเรียกครับสกายสกายดูเขาเรียก
เขาเรียกเหรอ
ดูนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวเขาส่งเสียง เดี๋ยวดูนะเคี้ยวเคี้ยวเสร็จแล้ว
ไม่นะคะ
ขอจับหน่อยได้ไหมครับ อุ้ยอุ้ย
ข้างหน้ามันจะมีร้านโยเกิร์ตนะคะ ขอบอกว่าอร่อยมากค่ะ เคยมาทานแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ติดใจค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ติดกับโซนนกเลยนะคะ แต่เราจะไปให้อาหารนกกันด้วยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ในร้านโยเกิร์ต กินอะไรคะเฮีย
โยเกิร์ตครับ
ดูดให้ดูหน่อย อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อร่อยนะ สกายกินอะไรครับ
ยาเกิร์ต
อร่อยไหมครับ แล้วเดี๋ยวสั่งอะไรมาอีกนะ
ไอติม
รสรสชาติอะไรครับ
รสชาติ
ช็อก ช็อกอะไร
ช็อกโกแลต
โอเค อืม รสอะไรนะครับ
ช็อกโกแลต
ชื่นใจไหม อากาศร้อนมากนะคะ ด้านไหน อาม่าก็กินด้วย แบ่งกันคนละถ้วยนะคะ อาม่าหลาน กรงนกนะคะ มีนกหลายสายพันธุ์ นกแก้วเนาะ นกแก้วใช่ไหมคะสกซัน
ใช่ครับ
แล้วก็เกาะอยู่ตรงนี้ด้วย กรงใหญ่เลย จริงๆมีตู้ให้อาหารนะคะ เพียงแต่ว่า วันนี้เขา ตู้ใช้การไม่ได้ค่ะ ตัวนี้มีเมียแคชด้วยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ แล้วเขายืนเลยอ่ะ เขาน่ารักเนอะดูดิ เนี่ยตัวนี้ นี่ เขาบอกว่าห้ามให้อาหารแล้วก็ห้ามแกล้งน้องนะคะ น่ารักไหมสกาย น่ารักไหมคะ ใช่
และคุณตัว
ไปดูแรคแรคคูนกันเร็วปะ
นี่รู้สึกจำเบ้ง
ไหนไปดูแรคคูนกัน ไหนแรคคูนน่ะ
เห็นปะ
นี่แรคคูน
นี่เห็นตัวนี้ปะ
อย่าแย่นิ้วเข้าไป
นี่แรคคูน
จริงๆ
น่ารักมากเลย
ดูดิเขาร้อนน่ะ
อากาศร้อนนะคะ สัตว์ก็จะร้อนค่ะ
น้องเบรกครับน้องจะเบรกมือหนูครับ
แรคคูนออกมาแล้วนะคะ
ขี้มูก
มีขี้มูกด้วยเหรอ
ที่นี่เขาทำดี
ใช่
ปลอดภัยมาก
อืม ตัวอะไรคะ แรคอะไร คูน เอ้ย เขาขอ เขาให้มือด้วยอ่ะ จับได้เหรอ เขาเอามือออกมาให้ด้วยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะเนี่ย
ไหน
เมื่อกี้เขาเอามือออกมาให้
ไม่มีอะไรครับ
ตัวดำ
นี่โซนกระต่ายนะคะมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยสกายก็มาหาสกายนะ
ๆมา มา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 
ช่วงนี้กระต่ายออกมาน้อยนะคะ เพราะว่ากลางวันตอนร้อนมากค่ะ เห็นไหมเขานั่งนิ่งเลยอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
เพราะว่ากลางวันเขาร้อนมากนะคะ
บัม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 
ต้องไปป้อนถึงที่อ่ะ โอ้ยสกายมามาดูตัวนี้ดิ
มีอีกปะ
โอ้ยอย่าจะตะปบอีกครับ
ขอหน่อยดิ
อ่าเขามาหาสกายแล้วสกายให้เขาเลยครับ
น่ารักว่ะสกายดูสิสกายดูสิดูสิอ่ะ อย่าทรมานเขาเลย
แต่เมื่อกี้ก็
<laughs> มีบึงขนาดใหญ่นะคะ อ่า เด็กๆมาให้อาหารปลากันแล้ว
อ่ะซันไป
ให้สกายไปดีสมีแล้วนั่นนั่นนั่นสกาย เทเลย
ซันดูน้องนะ
การจะร้อน
พักเล่นชิงช้ากันหน่อยค่ะ อือหือ ดาวไว้นะคะ
อยากให้อาหารต้องไปซื้อมาครับไปซื้ออาหารมากินไปไปซื้อไปไปซื้ออาหารก่อน
จุดสุดท้ายนะคะ เรามาให้อาหารไก่ซิลกี้กันค่ะ ถ้ามาตอนเย็นๆนะคะ เขาจะปล่อยไก่ออกมาแบบทุกตัวเลย ซึ่งมันจะเยอะมาก
เทเลยนะ
นะคะ
ไม่ลองนี้ลองให้เขากินเปล่า กินอะไรอ่ะ
เอาสิ
อ๋อนี่อาหารเขา ไหนไหนไหนสกายป๊าป๊าลองดูก่อนว่าเขาจะกินเปล่า อ๋อนี่อาหารไก่เราไม่มีแล้วเขาไม่ให้อาหารปลา ครับวันนี้เราก็พาน้องสกายกับ
เฮียซัน
อ่าเฮียซันนะครับกรุงเทพหนึ่งเจ็ดสี่นะครับผมมาดูบัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสนุกไหมครับเฮียซัน
สนุกครับ
สนุกไหมคะ
สนุกไหมครับน้องสกายเจอสัตว์อะไรบ้างครับ เจอตัวอะไรบ้าง เจอควายแล้วก็เจอตัวอะไรอีกม้า <laughs> กระต่ายชอบไหมครับโอ้ชอบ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 เฮียซันชอบไหมครับ
ชอบครับ
แต่ร้อนไปหน่อยนะฮะ
ร้อนมากครับ
ร้อนมากค่ะ
นะฮะแต่ก็แต่ก็ดีครับ โล่งดีกว้างดีนะครับแล้วก็มีสัตว์มีอะไรให้เล่นเดินดู ชมหลายอย่างครับวันนี้ก็
ใครอยู่ใกล้แถวนี้ก็มานะคะ
ใช่ใครอยู่ใกล้ๆบ้านแถวนี้ก็มาได้นะครับสนุกมากพาครอบครัวมาครอบครัวพาเด็กๆมาเยอะมากเลยนะครับผมยังไงอย่าลืมฝากติดตามนะครับผม น้องสกายนะครับช่องช่องอะไรนะคุณแม่
วัน Vanilla Skye ค่ะวันนี้
ช่อง Vanilla Skye แอนโบอย่าลืมกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย